สวัสดีครับสำหรับใครที่ทำเว็บไซต์นะครับด้วย New Google Site นะครับและต้องการอยากจะค้นหาเว็บของเราให้เจอนะครับใน Google นะครับจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ จะต้องมาทำตามขั้นตอนนะครับในคลิปนี้นะครับ ถึงจะค้นหาเว็บของเราเจอนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะไปเปิด Google Site ของเราขึ้นมาก่อนนะครับ เวลาที่เราสร้าง Google Site ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะต้องมีการแชร์นะครับเนี่ยตรงนี้มีการแชร์ก่อนนะครับ แล้วก็นะครับทำการแชร์เผยแพร่ให้เป็นสาธารณะให้เรียบร้อยนะครับ กดปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นก็ทำการ Publish นะครับหรือว่าเผยแพร่นะครับ พอ Publish เผยแพร่เสร็จนะครับ ก็จะต้องมีการกำหนดชื่อเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ พอกำหนดเสร็จนะครับ เราก็จะได้ลิงก์ตรงนี้มานะครับอตอนนี้นะครับผมก็จะคลิกมาที่ลิงก์นะครับ การที่เราจะได้ลิงก์แบบนี้นี่แหละคือลิงก์ที่เราสามารถจะนำไปใช้นะครับ ในการค้นหาได้แล้วนะครับ ซึ่งนะครับก่อนที่จะมาเป็นตัวนี้นะครับ ให้มาที่หน้าเว็บก่อนนะครับ ตอนที่เราจะไปเผยแพร่นะครับ มาที่หน้าเว็บนะครับ มาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็มาที่ สาม จุดก่อนนะครับ จากนั้นไปที่คุณสมบัติหรือว่า property ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ขั้นสูงนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ต้องมาพิมพ์คำว่า home นะครับ อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ เว็บไซต์ของเรามันก็จะกลายเป็นเครื่องหมายเขาเรียกว่าเป็นภาษาขอม เป็นภาษายึกยือนะครับ มีสตริง มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เรามากำหนดเส้นทางตรงนี้ให้เป็น home นะครับ จากนั้นค่อยกดปุ่มเสร็จสิ้นนะครับทำการ Publish เผยแพร่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ลิงก์ท้ายสุดก็จะเป็นนะครับ ชื่อเว็บของเรา slash home นะครับ อันนี้ให้ทำตัวนี้ก่อนในลำดับที่หนึ่งนะครับทำตัวนี้ให้เสร็จให้ได้แบบนี้ก่อนนะครับ พอทำแบบนี้เสร็จนะครับทำการคัดลอกลิงก์ไปเลยครับ พอคัดลอกลิงก์เสร็จนะครับอ่าผมก็จะไป step ที่สองนะครับ step ที่สองก็คือนะครับจะไปที่เว็บนะครับ Google Analytics นะครับ วิธีการนะครับเราก็พิมพ์นะครับ Analytics ขึ้นมาก่อนนะครับ A N A L I S นะครับ T I นะครับ C S นะครับเคาะวรรค Google นะครับ Google อ่ะจากนั้นก็ค้นหาเลยนะครับ Analytics Google นะครับโอเคนะครับ จากนั้นก็มาเว็บแรกนี้เลยนะครับ Google Analytics นะครับ ตรงนี้แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับอ่าพอเราเข้ามาครั้งแรกนะครับ อันนี้คือยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับ ก็จะให้เห็นเลยนะครับว่าใหม่ๆเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ให้คลิกไปที่เริ่มวัดตรงนี้นะครับ คลิกไปที่เริ่มวัด อันนี้เป็นภาษาไทยเนาะภาษาอังกฤษก็ลองเทียบเคียงดูนะครับ จากนั้นนะครับชื่อบัญชีนะครับ บัญชีมีรหัสตามได้มากกว่าหนึ่งรหัส อันนี้ก็คือชื่อบัญชีของเรานะครับ เราก็ระบุไปเลยนะครับ ผมก็ระบุเป็นนะครับบัญชีครูอภิวัฒน์ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ ชื่อบัญชีคือครูอภิวัฒน์นะครับจากนั้นนะครับก็มาเลือกนะครับการตั้งค่าการแชร์ข้อมูลบัญชีนะครับ จะติ๊กหมดหรือไม่ติ๊กหมดก็ได้นะครับหรือจะเอาแค่ที่เขาติ๊กให้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วผมก็กดปุ่มถัดไปเลยครับ พอกดปุ่มถัดไปนะครับเราก็จะต้องมาสร้าง property ก่อนนะครับมาสร้าง property นะครับ ชื่อ property นะครับอ่าผมก็จะตั้งชื่อเป็นนะครับ เว็บครูอภิวัฒน์นะครับ เว็บไซต์ครูอภิวัฒน์นะฮะ จากนั้นนะครับเขตเวลาการทำงานเราจะอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับปล่อยไว้ตามนี้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับ จากนั้นก็กดปุ่มถัดไปครับ กดปุ่มถัดไปนะครับข้อมูลทางธุรกิจนะครับอ่าเราก็เลือกรายการเดียวตรงนี้นะครับคลิกเลือกก่อนนะครับ จากนั้นผมก็จะเลือกเป็นนะครับหมวดหมู่งานและการศึกษานะครับอ่าคลิกไปที่งานและการศึกษานะครับ จากนั้นขนาดธุรกิจอ่ะเราก็นะครับผมก็จะขนาดกลางไปนะครับอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเลือกไปนะครับจากนั้นก็ วัดการมีส่วนร่วมนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับหรืออย่างอื่นอยากอยากติ๊กก็ลองติ๊กดูนะครับติ๊กได้หมดทุกอันเลยนะฮะแต่ผมจะเอาวันเดียวก็พอนะครับเสร็จแล้วก็กดสร้างได้เลยครับ กดสร้างนะครับโอเคนะครับจากนั้นก็ ข้อตกลงนะครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับฉันยอมรับนะครับ จากนั้นก็ติ๊กไปที่ฉันยอมรับอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับแล้วรอสักครู่นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับการสื่อสารทางอีเมลของฉันนะครับก็บันทึกได้เลยครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ เมื่อเรานะครับมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับอ่าตรงนี้นะครับถือว่าเรามี property เรียบร้อยนะครับพอเรามี property เรียบร้อยแบบนี้นะครับเราก็มาชูดแพลตฟอร์มของเราตัวนี้นะครับว่าเราจะวัดนะครับเกี่ยวกับอะไรนะครับเราก็ติ๊กคลิกไปที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ พอคลิกมาที่เว็บไซต์นะครับถ้าใครลืมนะครับในการ Copy ก็มาตัวนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับคลิกนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับคัดลอกลิงก์ครับ โอเคนะครับกลับมาตรงนี้นะครับให้เราวางเว็บไซต์ของเราลงไปตรงนี้นะครับคลิกขวาวางเลยนะครับ อ่าแต่ที่สำคัญนะครับตรงนี้นะครับสำคัญก็คือให้ลบคำว่า home ออกนะครับไม่ต้องให้มีคำว่า home นะครับตรงนี้นะครับสำคัญมากนะครับ ให้ทำตาม step นี้เลยนะครับให้ลบคำว่า home ออกนะครับให้เหลือแค่นะครับ site dot google dot com slash view slash ชื่อเว็บของเราก็พอนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับมันจะมี เอช ที ที พี เอส ขึ้นมาให้เราแล้วเพราะฉะนั้นข้างหน้าตรงนี้ก็ลบออกเหมือนกันนะครับให้เหลือแค่ site ลบออกไปเลยนะครับโอเค ให้เหลือแค่ site dot google dot com ตามนี้นะครับ จากนั้นนะครับชื่อ stream นะครับก็คือชื่อเว็บไซต์ของฉันนะครับผมก็จะ ตั้งชื่ออันนี้ตั้งชื่อเอาเลยนะครับก็เป็นเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ครูอภิวัฒน์อย่างเงี้ยนะครับ อ่าโอเคนะครับเมื่อเราทำแบบนี้เรียบร้อยตามนี้นะครับให้กดปุ่มสร้าง stream ได้เลยนะครับอ่าคลิกไปที่สร้าง stream อ่าเรียบร้อยนะครับ พอสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าขึ้นมาอันนี้นี่คือรหัสอะไรก็ว่าไปแล้วก็ปิดไปเลยครับอ่าโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราจะได้รหัสการวัดตรงนี้ขึ้นมานะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ให้ทำการคลิกลงไปตรงนี้นะครับ คัดลอกครับอ่าคัดลอกโค้ดนี้นะครับ รหัสนี้ จากนั้นกลับมาที่นะครับเว็บไซต์ของเราครับ กลับมาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ไปที่การตั้งค่าตรงนี้ครับ รูปเฟืองนี้นะครับ การตั้งค่านะครับ จากนั้นมาตรงนี้ครับ Analytics นะครับ คลิกลงไปที่ Analytics นะครับ เสร็จแล้วคลิกลงไปตรงนี้คลิกขวาวางครับ วางลงไปเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป็นการเปิดใช้นะครับ Analytics ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ปิดไปได้เลยครับ อ่า ปิดไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราลองเผยแพร่ดูซินะครับ อ่า ถ้ายังไม่มีอะไรนะครับ ที่เราไปเปลี่ยนแปลงก็ไม่ต้องทำอะไร ก็ถือว่านะครับ ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ถือว่าตรงนี้มี Analytics นะครับในเว็บของเราเรียบร้อยนะครับ เพื่อจะอ้างอิงในการไปทำนะครับ search ต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของตัวนี้ถือว่าเสร็จแล้วเช่นเดียวกันนะครับ และเราก็ปิดได้นะครับ ปิดไปได้เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะขึ้นเว็บไซต์ครูอภิวัฒน์แล้วนะครับ site dot google dot com slash deal ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำ Analytics เรียบร้อยต่อไปนะครับ step ต่อไป เปิดแท็บขึ้นมาใหม่ครับ ตรงนี้นะครับสร้างแท็บขึ้นมาใหม่นะครับ จากนั้นเราจะไปที่ Search นะครับ Google Search Console นะครับ ผมก็จะพิมพ์คำว่านะครับ Search S E A R C H นะครับ Search Console นะครับ C O N S O L E นะครับ แล้วก็ Google อ่า Search Console Google นะครับ จากนั้นผมก็กด Enter เลยนะครับ และเราก็จะไปเว็บไซต์นี้เลยนะครับ ก็คือ search dot google dot com นะครับ คลิกที่ลิงก์นี้ไปเลยครับ โอเคนะครับ พอคลิกที่ลิงก์นี้นะครับเราก็เป็นการเข้ามาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เราก็คลิกไปที่เริ่มใช้งานเลยนะครับคลิกไปที่เริ่มใช้งานเลยก็จะมาที่หน้านี้นะครับ จากนั้นนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Search Google Search Console นะครับ และเรานะครับให้ไปเอาลิงก์นะครับ ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์เรามาใส่ตรงนี้นะครับถ้าใครนะครับลืมหรือว่าปิดไปแล้วก็มาที่เดิมครับมาตรงนี้นะครับ คลิกนะครับคัดลอกลิงก์นะครับคัดลอกลิงก์กลับมาที่ Search Console ของเรานะครับ คลิกวางลงไปนะครับ คลิกวางลงไปนะครับ เช่นเคยนะครับ เมื่อวางตรงนี้นะครับ ให้ลบ Home ออกนะยังไม่ใส่ Home นะครับ ให้ลบ Home ออกนะครับ เหลือแค่นี้นะครับ เหลือเหมือนกันกับที่เราทำที่ Google Analytics นี่แหละนะครับ แบบเดียวกันนะครับ ให้ลิงก์ถึงแค่นี้พอนะครับ จากนั้นกดปุ่มดำเนินต่อครับ แล้วก็จะมีการตรวจสอบยืนยันแป๊บนึงนะครับอ่าแล้วก็รอโอเคนะครับ มันก็จะขึ้นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ ยืนยันการเป็นเจ้าของโดยอัตโนมัติแล้วนะครับ จากนั้นให้เราคลิกไปที่ property นะครับอ่าคลิกไปที่ property นะครับอ่าก็จะมาหน้านี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มเริ่มได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกดปุ่มเริ่มเสร็จนะครับอ่าตอนนี้นะครับ เราก็จะมี property ของเว็บไซต์เราอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยมาแล้วนะครับ property จากนั้นเราจะทำการทดสอบนะครับ โดยการมาที่การตรวจสอบ ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวาวางนะครับอ่าวาง ยู อาร์ แอล ของเราลงไปตรงนี้นะครับ ทีนี้ในการตรวจสอบ ยู อาร์ แอล นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราลบ home ออกนะครับ ถ้าเราลบ home ออกนะครับ แล้วลองกด enter ดูนะครับอ่ามันจะขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะขึ้น ยู อาร์ แอล ไม่อยู่ใน property นะครับ ตรวจสอบโอเคนะครับ ให้เราปิดนะครับ ทีนี้นะครับ ในการตรวจสอบ ยู อาร์ แอล ที่ถูกต้องทำยังไงอ่าผมจะลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกนะครับ คลิกขวา paste หรือว่าวางนะครับ ในการตรวจสอบตรงนี้ให้มี slash home ด้วยอ่านี่คือข้อแตกต่างนะครับ จากที่เราทำมานะครับ ตอนที่เราทำ analytics นะครับ ตอนที่เราทำ property เมื่อกี้นะครับ ไม่ต้องใส่นะครับ ไม่ต้องใส่ slash home แต่ตอนที่มานะครับหา ยู อาร์ แอล property นี้ให้มี slash home แบบนี้ด้วยนะครับ จากนั้นค่อยกดปุ่ม enter ครับ เอาละนะครับ ทีนี้มันก็จะเริ่มนะครับเรียกแบบนี้เนี่ยโอเคนะครับ มันก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ปิดไปได้เลยนะครับแบบนี้นะครับรับทราบไป ทีนี้นะครับ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ของเราตอนนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ใน Google เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้ Google รู้จัก ยู อาร์ แอล ของเรานะครับ ตอนนี้เขาบอกว่า Google ไม่รู้จัก ยู อาร์ แอล นี้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นให้มาตรงนี้ครับ ขอการจัดทำดัชนีนะครับอ่าคลิกเลยนะครับ คลิกขอเลยนะครับอาอาจจะใช้เวลาเล็กน้อยนะครับอ่าเราก็รอแป๊บนึงนะครับกำลังจะทดสอบว่านะครับ ยู อาร์ แอล ที่เราเผยแพร่จริงเนี่ยมันมันสามารถที่จะไปจัดทำ Index นะครับหรือดัชนีได้ไหมนะครับ มันก็จะเอาเป็น Index ในการค้นหาใน Google นั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็รอสักครู่นะครับอ่าอ่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เขาจะตรวจสอบว่าใช่เราจริงหรือเปล่านะกำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับมีจักรยานนะครับ ตรงไหนมีรูปจักรยานผมก็จะคลิกนะครับจักรยาน จักรยาน จักรยานอ่านั่นจะมีสามภาพนะครับ ผมก็จะยืนยันโอเคนะครับ โปรดตรวจสอบรูปภาพใหม่ด้วยอ่าจักรยานนะอ่าจักรยาน อันนี้ก็จักรยานนะฮะ หมดหรือยังอ่ะยืนยันอ่ะได้แล้วนะครับ เขาก็จะยืนยันว่านะครับไม่ใช่หุ่นยนต์ไม่ใช่อะไรมาทำนะครับเป็นมนุษย์จริงๆก็จะต้องเห็นรูปจักรยานนะครับแต่ท่านอาจจะไปเจอรูปอะไรก็ไม่รู้ก็แล้วแต่จะสุ่มได้ก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับขอการจัดทำดัชนีแล้วนั่นก็คือแสดงว่าตอนนี้ผ่านแล้วนะครับอ่าผ่านแล้วเราก็กดปุ่มรับทราบเลยนะครับ ทีนี้นะครับพอเราทำเสร็จแบบนี้นะครับอ่าเราก็มาทดสอบนะครับตรงนี้นะครับทดสอบ ยู อาร์ แอล ที่เผยแพร่จริงอ่าคลิกตรงนี้นะครับ อ่าลองดูนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลา สองถึงสาม นาทีนะครับไม่เป็นไรนะครับ อ่าโอเคนะครับขึ้นแล้วนะครับสีเขียวเครื่องหมายถูก ยู อาร์ แอล พร้อมใช้งานสำหรับ Google แล้วเห็นไหมครับก็แสดงว่าตอนนี้นะครับ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ Google Site ของเรานี้นะครับก็อยู่ในสารระบบนะครับหรือว่าอยู่ใน Index การ search หรือว่าการค้นหาของ Google แล้วนะครับโดยการทำนะครับ Analytics ให้กับเว็บไซต์ของเราก่อนนะครับตามเริ่มต้นที่ผ่านมานะครับจากนั้นก็มาตรวจสอบ ยู อาร์ แอล นะครับใน Google Search Console ตามนี้นะครับถ้าขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่านะครับเว็บไซต์ของเรานะครับอยู่ใน Google Search ได้แล้วนะครับโอเคนะครับยังไงก็ไปลองนะครับไปลองทำไปลองสร้างกันดูนะครับเพื่อให้เว็บไซต์ของเรานะครับสามารถ search หาแล้วก็เจอใน Google นั่นเองนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ